ให้ทันสมัยหน่อยบอกคำฝากจากบอสเหม่ง
คำฝาก <laughs> ก็อยากจะบอกนะครับพี่น้องทุกคนก็ขอโทษมาด้วยที่นี้ด้วยนะครับที่ว่า
เอาบอส
เคยทำผิดไปนะครับต้องขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่า เสียใจกับเรื่องนี้แล้วก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับจากบอสเหม่ง การโปรโมทเว็บพนันเนี่ยเราต้องบอกว่ามันได้เงินง่ายนะครับพี่มันได้เงินง่าย
ครับ
ดีกว่าที่เราจะไปทำงานรับจ้าง หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่มันเหนื่อยแต่เอาจริงแล้ว
เลยต้อง เรียบร้อยแล้ว
มันไม่คุ้ม มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะสักวันหนึ่งเนี่ย การโปรโมทอย่างเงี้ยมันเป็นตัวตนเรารูปมันก็บอกชัดเจนอยู่ว่าเป็นเรา สักวันหนึ่งเราลบ100 ครั้งไม่ชนะ100 ครั้งพี่สักวันหนึ่งเราก็ต้องถูกจับ ถูกดำเนินคดี แล้วก็อยากจะบอกว่าบอกน้องๆพี่น้องทุกคนนะครับก็ครั้งนี้ผมก็สำนึกแล้วนะครับผมก็จะไม่ทำแล้วนะครับรับปากโอ้ยพี่ก็จะไม่ทำแล้วแล้วก็อยากจะบอกน้องๆนะรุ่นหลังเยาวชนนะครับที่ว่า ยังเล่นเกมออนไลน์พวกนี้อยู่ เลิกเถอะเพราะว่าการพนันทุกอย่างมันมีไม่จริง ถ้ามีก็หลอก ถ้ามีก็เขาก็จะ มีอุบายมาเชิญนู่นเชิญนี่ให้เราเข้าไปฝากบางครั้งก็ถอนเงินไม่ได้มั่งโดนหลอกปิดเว็บไป มันก็เสียหายหลายอย่างนะครับเพราะชีวิตครอบครัวผมก็ เกือบพังเพราะเรื่องนี้เกือบพังเพราะการพนันมาหลายรอบมาก
ก็โอเคนะครับก็วันนี้ถือว่าเหม่งปากดำก็นะครับมารับทราบข้อกล่าวหาของทางตำรวจสท.1นะครับโดยกองกับวิเคราะห์นะครับผู้การเองก็ได้มีการสอบปากคำเบื้องต้นแล้วแล้วก็ดูจากเพจแล้วก็เว็บของเราเนี่ยมีคนติดตามเยอะนะครับมันทำให้เยาวชนนะครับโดยเฉพาะเราต้องห่วงไปทางเยาวชนมากกว่านะท่านทนายเนาะห่วงทางเยาวชนเด็กมันจะไปเล่นเว็บพนันก็มีหลายอินฟูหลายคนเนี่ยนะครับซึ่งโดนทางสท.1ดำเนินการเนี่ยนะครับในการจับกุมเกี่ยวกับเรื่องการไปแนบลิงก์ปักหมุดหรือแม้แต่การพูดเชิญชวนเลยหรือแม้แต่คนที่อยู่ในคุกแล้วแล้วก็ออกมานะอยู่ในคุกแล้วประกันตัวออกมาจากศาลก็ยังมาทำอีกแล้วก็พอเข้าไปทางนี้ก็ต้องไปแจ้งข้อหาที่เรือนจำเลยคือซ้ำไปอีกซึ่งเราไม่อยากให้อินฟูนะครับคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยไปลักษณะแบบนั้นจึงอยากให้เหม่งปากดำเนี่ยก็ช่วยนะครับประชาสัมพันธ์เตือนนะครับอย่าไปเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนประชาชนเพราะเว็บรายการเข้าเว็บนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและผิดกฎหมายแล้วก็ตำรวจไซเบอร์ก็ตามกวดขันตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็จะไปแนบลิงก์คิดว่าการปักหมุดครั้งหนึ่งนะครับได้เงินเยอะหรือว่าการแนบลิงก์ได้เงินเยอะแต่มันไม่คุ้มค่ากับที่ประชาชนได้ เสียหาย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ